ตอนที่สาม เราเคยทำถูกดังนั้นเราจึงทำผิดได้ เราเคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ พอเราออกกำลังกายเสร็จเหนื่อยๆ เราก็รู้สึกอยากกินไอติมสักถ้วยนึง แล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะเราออกกำลังกายมาแล้ว หรือเวลาเราเก็บเงินมาได้สักระยะหนึ่ง แต่ไปเจอของที่ถูกใจ เราก็ควักเงินจ่าย เพราะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก เราอุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งนาน ใช้นิดใช้หน่อยจะเป็นไรไป มันคล้ายๆกับว่าการออกกำลังกายเป็นใบอนุญาตให้เราสามารถกินไอติมได้โดยไม่รู้สึกผิด หรือการเก็บเงินมาตลอดเป็นใบอนุญาตที่จะทำให้เราซื้อของได้โดยไม่รู้สึกผิดเช่นกัน ถ้าเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้แสดงว่าขณะนั้นเรากำลังตกอยู่ในความลำเอียงในการตัดสินใจที่เรียกว่า moral credential effect แล้วล่ะครับ ในปี สองพันหนึ่ง เบโนอิต โมนิน และเดล มิลเลอร์ แห่งมหาวิทยาลัยพรินสตัน ได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยเรื่อง Moral Credential and the Expression of Prejudice ใน Journal of Personality and Social Psychology โดยการศึกษาพบว่าผู้ชายที่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับการกีดกันทางเพศ กลับเป็นคนที่มักจะให้คะแนนผู้สมัครผู้ชายด้วยกันสูงกว่าผู้สมัครผู้หญิง หรือคนที่ผิวขาวที่เคยจ้างพนักงานที่เป็นคนผิวดำมาก่อนในอดีต มักจะมีแนวโน้มที่จะชอบคนผิวขาวด้วยกันมากกว่าในการจ้างงานครั้งต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีแรกคือ เมื่อเราได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ควรทำคือการต่อต้านการกีดกันทางเพศ แล้วเรามักจะรู้สึกว่าเรามีสิทธิที่จะทำบางสิ่งที่โดยปกติแล้วไม่ควรทำ หรือในกรณีที่สองคือเมื่อเราได้เลือกคนผิวดำเข้าทำงานมาแล้ว ก็มีสิทธิที่จะมีความลำเอียงในเรื่องสีผิวในการตัดสินใจในครั้งต่อไป อาการแบบนี้บางครั้งก็อาจจะเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจในการลงทุนของเราเช่นกันนะครับ เช่น เราอาจจะมีแนวทางในการลงทุนที่ดี และได้อดทนปฏิบัติตามแนวทางนั้นมาตลอด ก็ไม่ได้หมายความว่าในการลงทุนครั้งต่อไปเราจะสามารถละเมิดกฎการลงทุนของเราได้นะครับ อย่างที่ทราบกันดีแหละครับว่าการที่เราทำถูกมาในอดีตไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราสามารถทำผิดได้ในอนาคตนะครับ